สวัสดีครับ ผมพ่อโจนะครับ จากช่องฟ้าน้ำแฟมิลี่ วันนี้ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่ช่วง 100 ไอเดียเพ้นท์กระถางต้นไม้สไตล์พ่อโจ อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่ 18 แล้ว เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องการเพ้นท์กระถางต้นไม้ อย่าลืมนะครับ หาชมได้ในช่องของเรา และวันนี้จะเป็นดอกไม้ชนิดไหน เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมพร้อมกันละครับ
วันนี้ลวดลายที่เราจะวาดก็คือดอกชบา โดยผมจะร่างด้วยสีอ่อนๆเอาไว้ก่อน เป็นสีชมพูอ่อนๆผสมน้ำเยอะๆนะครับ ร่างเป็นรูปทรงรอบนอกทั้งหมดของดอกไม้เอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาเติมในส่วนน้ำหนักที่เข้มขึ้นทีละสเต็ปนะครับ ในการเติมน้ำหนักที่2ที่เข้มขึ้นลงไป ผมก็ใช้ขั้นตอนนี้ในการร่างเป็นกลีบดอกแต่ละกลีบ แล้วก็กำหนดพื้นที่ของส่วนที่เป็นเงา แล้วก็ส่วนที่เป็นแสงเอาไว้นะครับ จะเห็นว่าในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเริ่มเห็นความเป็นดอกชบาชัดเจนขึ้น ค่อยๆกำหนดพื้นที่รูปทรงของกลีบแต่ละกลีบเมื่อเราได้รูปทรงดอกชบาที่ชัดเจนขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มผสมสีอื่นๆเข้าไปนะครับ เพื่อความสวยงาม ในการเพิ่มเติมสีอื่นๆลงไปในดอกไม้ของเรา เราก็จะคำนึงถึงความเป็นแสงเงาของดอกไม้นะครับ ในส่วนที่เป็นแสงเนี่ยเราก็จะใช้สีอื่นที่มาผสมแต่ว่าในน้ำหนักที่อ่อนกว่า เพื่อให้เกิดความเป็นมิติในดอกไม้นะครับ หลายครั้งในการเริ่มต้นวาดภาพนะครับ เราจะเข้าใจว่าถ้าต้องการวาดในส่วนที่เป็นแสงเราก็แค่ผสมสีขาวเข้าไป ให้ได้สีที่อ่อนขึ้น แล้วก็ระบายลงไป แต่ในความเป็นจริงสีของแสงมันไม่ใช่สีขาวนะครับ มันเป็นการผสมกันระหว่างสีหลายสี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกใช้สีที่ใกล้เคียง อย่างในภาพนี้นะครับ ถ้าเราดอกไม้เราออกเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้ ในส่วนที่เป็นแสงมันก็จะเจือสีส้มสีแดงสดๆอะไรเอาไว้ มีสีเหลืองมีสีขาวเข้ามาผสม เป็นการผสมสีอื่นโดยที่เรายังคำนึงถึงน้ำหนักเข้มอ่อน แล้วก็สีของแสงที่เข้ามากระทบกับดอกไม้ เมื่อเราลงรายละเอียดของดอกไม้จนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มมาลงในส่วนของใบไม้กัน ด้วยสีเขียวนะครับ ก็เช่นเคยครับ ก็จะลงเป็นน้ำหนักกลางเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเติมในส่วนที่เป็นสีที่อ่อนกว่าลงไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสีเขียวของเราก็เป็นสีเขียวที่ค่อนข้างเข้มแล้ว เมื่อเราจัดวางตำแหน่งของใบเรียบร้อย เราก็มาเพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไป บางส่วนเราอาจจะใส่น้ำหนักที่เข้มขึ้น เพื่อให้เป็นเหมือนเงาของใบไม้นะครับ ในขณะที่บางส่วนเราก็จะใส่สีเขียวที่อ่อนลงไป เพื่อเน้นให้ภาพของเราเนี่ยให้ใบไม้ของเรามีมิติขึ้นมา ต่อไปผมก็จะวาดในส่วนของเกสรที่ยื่นออกมาจากภายในดอกนะครับ โดยใช้สีที่มีน้ำหนักเข้ม ในที่นี้ผมเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ผสมม่วงเล็กน้อยนะครับ ในการวาดเกสรของดอกเข้าไป เราก็จะสังเกตองค์ประกอบของภาพด้วยนะครับ กำหนดทิศทางของเส้นว่าจะให้โค้งไปทางด้านทิศทางไหน เมื่อเรากำหนดทิศทางเส้นของแกนเกสรได้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่ในรายละเอียดที่เป็นเหมือนจุดๆเกสรที่อยู่รอบๆแกนทางด้านบนนี้นะครับ โดยเริ่มจากการใส่สีส้มลงไปก่อน เป็นน้ำหนักที่กลางๆของตัวเกสรนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเติมน้ำหนักที่อ่อนขึ้น แต่ว่าไม่ใช่เป็นสีส้มที่ผสมสีขาว ผมจะเลือกใช้สีเหลืองซึ่งเป็นสีที่มีน้ำหนักอ่อนกว่าสีส้ม เพื่อให้ภาพของเรามีความสดใสแล้วก็มีมิติขึ้นมานะครับ เก็บรายละเอียดแบบนี้ไปในทุกๆดอกที่เราวาดไว้นะครับ เช็คดูความสวยงาม และในส่วนของตัวกระถางก็เป็นอันเรียบร้อย ในส่วนของจานรองก็ใช้ขั้นตอนและวิธีการเดียวกันนะครับ โดยการลงสีชมพูซึ่งเป็นน้ำหนักกลางของตัวดอกไม้ที่เราจะวาดไว้ก่อน เป็นการร่างเส้นรอบนอกเอาไลน์แล้วก็รูปทรงของดอกไม้ทั้งหมด อย่างที่บอกนะครับว่าในส่วนของจานรองเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของขอบของสันของมุมที่ค่อนข้างต้องระมัดระวังสักนิดนึงจากนั้นเราก็เริ่มลงน้ำหนักที่เข้มขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดตำแหน่งของกลีบดอกที่ชัดเจนขึ้น กำหนดบริเวณส่วนของเงาส่วนที่โดนแสงสีเข้มสีอ่อนเข้าไปเมื่อเรากำหนดทิศทางแสงเงาได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเติมในส่วนที่เป็นแสงด้วยสีที่อ่อนขึ้น อย่างที่บอกครับเราจะไม่ได้ใช้สีชมพูผสมขาวหรือแดงผสมขาวเพื่อให้เราได้สีที่อ่อนขึ้นเท่านั้น แต่เรายังสามารถผสมสีอื่นๆ หรือว่าใช้สีอื่นๆที่มีน้ำหนักอ่อนกว่า แต่ว่าก็ใกล้เคียงกับสีของดอก ในที่นี้ผมเลือกใช้เป็นสีส้มๆแดงๆนะครับผสมเข้ามาแล้วก็ในส่วนของแสงที่สว่างที่สุด ก็อาจจะเติมขาวเข้ามาช่วย เพื่อให้เกิดมีมิติของภาพขึ้นมาในส่วนของใบก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็เริ่มจากการร่างสีเขียวเข้มลงไป อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในส่วนของขอบของสันแบบนี้ เช็คดูความเรียบร้อยในส่วนของใบ หลังจากนั้นเราก็เติมเกสร ด้วยสีม่วงอมน้ำเงินเข้มเหมือนเดิมนะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนปลายของเกสรด้วยจุดสีส้มและสีเหลือง เช็คดูความเรียบร้อยสุดท้ายแล้วก็สำเร็จอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับวันนี้
เช่นเคยครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆนะครับ ผมพ่อโจจากช่องฟ้าน้ำแฟมิลี่ต้องขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย